ถ้าพูดถึงโพลแม้จะไม่ใช่การสำรวจความคิดเห็นที่จะการันตีผลการเลือกตั้งได้แต่อย่างน้อยโพลก็สะท้อนความนิยมความคิดเห็นของคนในช่วงนั้นๆนะครับช่วงนี้มีการทำโพลกันบ่อยอย่างนิด้าโพลครับก็จะเห็นว่ามีทำทั้งรายจังหวัดทำทั้งประเทศทำในกรุงเทพมหานครแต่อันดับหนึ่ง สอง สามก็จะสลับกันไปนะครับอาจจะมีแพทองธารของเพื่อไทยมีพิธาของก้าวไกลมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาของรวมไทยสร้างชาติแต่การทำโพลที่กรุงเทพมหานครล่าสุดปรากฏว่าพิธาขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของก้าวไกลนี่เป็นโพลแรกของก้าวไกลนะครับที่ได้ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง
ตอนนี้จะมีโพลออกมาอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะพอไปถามพรรคการเมืองต่างๆก็บอกว่าโพลที่ออกมายังไม่สามารถเขย่าความมั่นใจของพรรคการเมืองโดยเฉพาะพรรคใหญ่ๆได้แต่ความเห็นของฝั่งพรรคเพื่อไทยก็บอกว่ากระแสข่าวที่นอกเหนือจากโพลข่าวที่บอกว่าจะมีการจับมือกันสูตรจัดตั้งรัฐบาลพรรคนู้นจับขั้วกับพรรคนี้ข่าวแบบนี้ต่างหากที่เพื่อไทยมองว่ากำลังฉุดรั้งความนิยมของพรรคเพื่อไทยส่วนหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็ย้ำนะคะว่าการจัดตั้งรัฐบาลนั้นจะเกิดขึ้นตามกติกาค่ะ กติกาและความเป็นสากลเป็นสิ่งที่หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยอ้างอิงถึงแนวทางปฏิบัติในการจัดตั้งรัฐบาลหลังการเลือกตั้งและเลือกนายกรัฐมนตรีคนต่อไปก็คือพรรคที่ได้คะแนนสูงสุดย่อมต้องได้สิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาลก่อนเว้นแต่เสียงอันดับหนึ่งไม่สามารถเจรจาจัดตั้งรัฐบาลได้ก็เป็นโอกาสของพรรคอันดับสองและอันดับสามขึ้นอยู่กับสถานการณ์ จากนั้นบทสรุปก็จะขึ้นอยู่กับฝ่ายที่มีเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรที่จะลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีได้ โดยพรรคภูมิใจไทยพยายามจะให้ได้ที่นั่งในสภาให้ได้มากที่สุดเพราะเชื่อว่าจะไม่มีสูตรที่นายกรัฐมนตรีจะมาจากพรรคเสียงข้างน้อยค่ะ
มันจะมีสูตรนี้ไหมคะ ว่านายกที่มาจากเสียงน้อย แต่ได้เป็นนายกในเลือกในสภา แต่ว่าไม่ได้เป็นพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
โอ้โหมันตายทั้งเป็นนะ
นั่นน่ะมันจะมีสูตรนี้ไหมอ่ะก็ถึงบอกมันจะมีสูตรแปลกๆออกมาไหม
ก็ก็คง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 ไม่มีใครกล้า มันก็คงไม่มีใครกล้าหรอกทำอย่างนั้น อย่าลืมว่า ไอ้ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วใช่ไหมครับที่ เราใช้ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ในการที่กำหนดว่าสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยต้องมีส่วนร่วมในการเลือกนายกรัฐมนตรี แต่ ในที่สุดนายกรัฐมนตรีก็ต้องอยู่ได้เพราะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
นายอนุทินย้ำนะครับว่าตอนนี้ไม่มีการพูดคุยหรือเจรจาใดๆแม้แต่การร่วมโต๊ะอาหารแล้วก็กลายเป็นข้อสังเกตเรื่องดีลลับจัดตั้งรัฐบาลซึ่งก็สอดรับครับกับท่าทีของนายภูมิธรรมเวชยชัย แกนนำของเพื่อไทยที่ชี้ว่ามีคนพยายามฉุดรั้งคะแนนนิยมของพรรคด้วยการออกมาเปิดเผยชี้ว่าเพื่อไทยจะจับมือกับพรรคนั้นพรรคนี้จะตั้งรัฐบาลโดยเฉพาะดีลลับข้ามขั้ว แล้วก็บอกว่าตกลงยอมรับให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วทั้งที่โดยข้อเท็จจริงเพื่อไทยไม่มีเหตุผลที่จะจับมือกับใครเพราะเชื่อมั่นว่าพรรคจะได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งสามร้อยสิบเสียงในสภา
สิ่งที่คุณวิรัตพูดผมอยากจะเรียนถามคุณวิรัตว่าคุณวิรัตฝันกลางวันไปหรือเปล่า พรรคเพื่อไทย โดยกรรมการบริหารไม่เคยมีมติอย่างนี้เลยวันนี้เราเดินมั่นคงที่จะให้ได้พรรคเดียวที่มีคะแนนเสียงเพื่อจะต่อสู้กับอำนาจของสวในการที่จะจัดตั้งรัฐบาล เราไม่เคยตกลงไม่เคยจัดการไม่เคยประสานงานกับคุณวิรัตหรือกับใครทั้งสิ้นเพราะนั้นพรรคเพื่อไทยวันนี้เดินหน้าแลนด์สไลด์อย่างเดียว เราไม่สนับสนุนคนอื่นเป็นนายกรัฐมนตรีเราไม่สนับสนุนการจะร่วมมือกับพรรคพลังประชารัฐ
พรรคก้าวไกลวันนี้มีการแถลงยืนยันการส่งผู้สมัครสสทั้งสองระบบนะครับทั้งสสเขตและสสบัญชีรายชื่อโดยผู้สมัครสสเขตอยู่ระหว่างการจัดทำ primary vote ครับคาดว่าจะเสร็จในเดือนนี้แล้วก็จะเคาะชื่อผู้สมัครสสระบบบัญชีรายชื่อก่อนวันเปิดรับสมัครหลังตีความผลสำรวจหรือโพลที่บอกว่าคนกรุงเทพต้องการให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบถือว่าเป็นการตอบรับจากประชาชนที่ดีซึ่งต้องการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ใช่แค่รัฐบาลหรือนายกแต่รวมถึงการเปลี่ยนแปลงประเทศออกจาก ระบอบเผด็จการครับ
คุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเองก็ได้รับฉันทามติจากพี่น้องประชาชนจากผลโพลนะครับในเขตกรุงเทพและเขตเมืองให้เป็นผู้คาดหวังว่าอยากจะให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยสิ่งนี้ครับก็เป็นการตอบรับจากพี่น้องประชาชนว่าประชาชนเองต้องการการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เปลี่ยนแปลงแค่รัฐบาลนะครับหรือเปลี่ยนแปลงแค่ตัวนายกรัฐมนตรีเท่านั้นแต่รวมถึงการเปลี่ยนแปลงของประเทศไทยที่จะต้องขับเคลื่อนไปข้างหน้าเราติดลมจากเผด็จการซ่อนรูปมามากกว่าแปดปีแล้ววันนี้ครับประชาชนเริ่มส่งเสียงของการเรียกร้องในการที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงในประเทศไทย
มาดูรายละเอียดการจัดทำโพลที่บ่งชี้ว่าคนกรุงเทพ เลือกนายพิธามาเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยนะคะโพลนี้เลือกพรรคก้าวไกลเป็นอันดับหนึ่งแล้วบอกว่าอยากได้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปนี่เป็นผลสำรวจของนิด้าโพลเรื่องคนกรุงเทพเลือกพรรคไหนเป็นการสำรวจระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคมสำรวจที่กลุ่มตัวอย่างจำนวน สองพันห้าร้อย หน่วยซึ่งเป็นกลุ่มประชาชนอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปที่มีสิทธิ์เลือกตั้งในกรุงเทพครอบคลุมพื้นที่ทั้ง ห้าสิบ เขตกระจายอยู่ทุกระดับการศึกษาอาชีพและรายได้และเป็นการเก็บข้อมูลด้วยการสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์นะคะ และถ้าเทียบคะแนนเป็นร้อยละระหว่างอันดับทั้งกรณีคนกรุงเทพเลือกนายกกรณีคนกรุงเทพเลือกพรรคการเมืองก็ถือว่าไม่ได้ทิ้งห่างกันมากนักค่ะและผลโพลก็ยังไปสอดคล้องกับกระแสสังคมหรือคอการเมืองที่วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ในเวลานี้ค่ะ